โฆษกกระทรวงแรงงานยืนยันการสมัครผู้ประกันตนมาตรา40ไม่กระทบกับสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ของท่านยังคงเป็นบัตรทองเหมือนเดิมรวมถึงสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยครับไม่กระทบนะครับผมอัปเดตข่าววันที่8สิงหาคม64รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวของการสมัครผู้ประกันตนมาตรา40นะครับผมซึ่งการสมัครประกันตนผู้ประกันตนมาตรา40นั้นไม่กระทบกับสิทธิ์บัตรทองหรือว่าสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผมคุณเทียนรัตน์นะครับณวมวัฒน์นะครับโฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมืองเปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวนะครับออกมาว่าการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40นั้นจะเสียสิทธิ์บัตรทองแล้วก็เสียสิทธิ์บัตรคนจนไป อันนี้กระทรวงแรงงานขอชี้แจงว่านะครับจากการที่รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์นะครับในพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัดครอบคลุม 9 ประเภทกิจการ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็จะรับเงินเยียวยาเป็นเวลา 1 เดือน 5,000 บาทนะครับจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 และไม่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองบัตรคนจนได้ อันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับผมเพราะว่าการสมัครมาตรา 40 นั้นมีทั้งหมด 3 ทางเลือกด้วยกันนะครับผมทางเลือกที่ 1 ก็คือผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ 70 บาทต่อเดือนได้รับความคุ้มครอง 3 กรณีนะครับคือมีการทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยทุพพลภาพและก็ค่าทำศพครับหากจ่ายทางเลือกที่ 2 100 บาทต่อเดือนจะได้การเพิ่มบำเหน็จชราภาพอีก 1 กรณีนะครับและถ้าหากจ่ายต่อเดือน 300 บาทต่อเดือนนั้นก็จะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเข้ามาก็คือเงินสงเคราะห์บุตรครับผมอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจของประกันสังคมมาตรา 40 นะครับมี 3 แพ็กเกจด้วยกันซึ่งตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับมีการลดเงินสมทบนะครับเหลือนะครับ ลดลงเหลือ 60% นะครับผมก็คือลด 60% เหลืออยู่ที่ประมาณ ทางเลือกที่1นะครับจาก 70 เหลือ 42 บาททางเลือกที่2นะครับจาก 100 เหลือ 60 บาทแล้วก็ทางเลือกที่ 3 จาก 300 เหลือ 180 บาทครับลดลง 60% นะครับผมเพราะว่าจะมีการลดลงนี้ก็คือตั้งแต่เดือน 1 สิงหาคมจนถึง 31 มกราคมปีหน้าปี 65 นะครับก็มีการลดเงินสมทบลง 60% ท่านผู้ชมแล้วก็คุณเทียนรัตน์ยังกล่าวอีกว่านะครับยืนยันว่าการสมัครมาตรา 40 นั้นไม่เกี่ยวข้องกับสิทธิการรักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทองหรือว่าสปสช.นั่นเองรวมทั้งสิทธิประโยชน์นะครับ สวัสดิการแห่งรัฐนะครับต่างๆแต่อย่างใดและสิทธิที่เคยได้รับยังคงเหมือนเดิมนะผู้ชมยังคงเหมือนเดิมนะครับและมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วยหรือสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตจากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับผมส่วนสิทธิประโยชน์ของมาตรา 40 แต่ละทางเลือกนั้นขึ้นอยู่กับผู้ประกันตนนะครับจะในการเลือกแพ็กเกจของท่านเองนะครับผมซึ่งการสมัครมาตรา 40 นั้นเพื่อให้ได้มีหลักประกันทางสังคมจากรัฐบาลครับผม โอเคท่านผู้ชมนะครับก็จากการแจ้งข่าวเนาะล่าสุดกระทรวงแรงงานโฆษกกระทรวงแรงงานนะครับยืนยันว่าการสมัครมาตรา40 นั้นไม่กระทบกับสิทธิบัตรทองหรือว่าสิทธิบัตรคนจนนะครับผมก็อัปเดตข่าวให้ทราบโดยทั่วหน้ากันครับผมโอเคท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมีคำถามข้อสงสัยอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ครับผมสวัสดีครับ